ครับกสวัสดีช่วงเช้าของวันที่27 สิงหาคมพ.ศ. 2568กสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ครับสำหรับที่นี้ทาง ทีมงานช่อง YouTube ของเราก็เดินทางมา วัดคลองหินลาดตำบลขนงพระอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ครับเพิ่งมาถึงครับ บรรยากาศโดยรอบก็ อุดมสมบูรณ์ล้อมรอบด้วยภูเขา พื้นเทศ ทั่วเทียบพื้นที่ทำเรียยุทธศาสตร์ก็ ถือว่าอุดมสมบูรณ์ครับ นี่ เฮ้ยอย่าเพิ่งแกะท้ายก่อนแกะท้ายก่อนเอาลงทีละตัว นี่ครับ กำลังลงครับ สวยๆตีเบอร์มาทุกตัวครับ เนี่ยตอนนี้นี่ยามใหญ่ไทยเท่เด้อครับ ลูกหลานเอาง่วงมาลงมาฉี่ไม่เหี่ยวใส่ จะตื่นจะถ่วงให้คำให้คุณให้เพิ่น เอามาขายต่อกันให้ได้กำไรหลายๆ นี่เพิ่นก็เป็นพ่อค้าเลยครับเพิ่นเอามาขายต่อครับ เนี่ยแต่เป็นช่องเฮาขายแพงอีหลีก็ พ่อค้าก็สิบ่ซื้อนำดอกครับพี่น้อง นี่ครับเจ้าของผู้ซื้อสวัสดีครับพี่สวัสดีถ่าย YouTube อยู่ขอบคุณมากครับ
ครับเดี๋ยวผมหาแก้วให้
สุดยอดเลยเลี้ยงเป๊ปซี่นี่ครับ ทั้งเป๊ปซี่ทั้งเครื่องดื่มชูกำลัง ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองมีความสุข นี่ครับผมถึงว่าช่องของผมเนี่ยเอาง่วงมาลงหรือว่าอายครับพี่น้องครับ สามารถ นั่งยิงเขาน้ำกันได้ครับ โอเค ดึงออกเลยไหม มาน้ำกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ที่นี่ก็สีเงาเนี่ย เอาเชือกตัวนี้ลงนี่ ปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ต้องมัด ไปลูกไป เอานี่สองเส้นเลยนี่เอาสองตัวเลยมันเป็นเพื่อนกัน โอเค ไปไปลูกไป ไปลูกไปไปคำไปพูดมันไป ไปไป ไม่ต้องดึงแรงนะลุง ไปไป ไปลูกไป ไปลูกไป ไม่ต้องดึงแรงไม่ต้องดึงแรง ดึงเข้าคอกเลยครับ ลุงเอ๋ดึงเข้าคอกเลย ไปลูกไป ไม่ต้องดึงแรง ไปลูกไปไป ไปไปไป ไปเคาะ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  ไปไปลูกไป เออไปลูกไป ไป โอเค
เดี๋ยวมัดไว้ก่อนเนาะ
ไม่ลงมาก็ได้ให้คนหนึ่งยืนเฝ้านะครับมันไม่ดื้อหรอก เดี๋ยวขออนุญาตเลยจะไว้สำเนียงครับพี่น้องครับเดี๋ยวงอลงเลยเพื่อนกัน อ่ะกราบสวัสดีครับ